ต่อยอดวันนี้ขอนำเสนอแนวความคิดดีๆจากบุคคลตัวอย่างสาขาทัศนศิลป์ในประเทศนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักศิลปินผู้มีวาจาที่เราเรียกกันว่าภาษายุคพ่อขุนผู้อุทิศตนสร้างวัดร่องขุนแห่งจังหวัดเชียงรายที่ถูกขนานนามว่าสวรรค์บนดินมีผลงานที่ได้รับการชื่นชมทั้งในประเทศและต่างประเทศอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์
การวาดรูปผมนี่แหละ ทั้งชีวิตแล้วตั้งแต่เด็กแล้ว วาดจนแก่จะตายห่าอยู่นี่แล้วประสบการณ์ไม่มีอะไรมากก็วาดรูปวาดรูปวาดรูปแค่นั้นเอง
วันนี้อาจารย์จะให้ข้อคิดดีๆกับผู้ที่กำลังต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตครับ
คนที่เป็นควายควายโง่โง่ เห็นอุปสรรคหน่อยแม่งถอยแม่งปอดแหก พวกนี้ ไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตต่อให้มึงเรียนสูงมาขนาดไหนก็ตาม ผมเรียนศิลปะมา ไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่มีความมุ่งมั่นในชีวิตว่า กูจะต้องเป็นนักคิดกูจะต้องเป็นคนที่แม่งสุดยอดคนทุกอย่างทุกคนในโลกนี้ กูต้องคิดมากกว่า กูต้องทำงานศิลปะของกูให้ดีที่สุดเรียนมุ่งมั่นที่สุดไม่เกี่ยวกับคะแนนไม่เกี่ยวกับหาอะไรทั้งสิ้นกูจะได้คะแนนยังไงไม่รู้แต่ว่ากูทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่กูอยาก ในโลกแห่งความสำเร็จนั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้นั่นคือ ความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์ก็คือ ความคิดสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์นั้นไม่ได้คิดสร้างสรรค์ในงานศิลปะอย่างเดียวแต่คิดสร้างสรรค์ในการทำมาหากินด้วยคนที่มันฉลาดที่ประสบความสำเร็จรวดเร็วร่ำรวยไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง แต่มันมีความมุ่งมั่นสูงมากกว่าคนเรียนเก่ง และมันเรียนรู้เรื่องอื่นมากกว่าแต่ในขณะเดียวกันถ้ามึงวาดรูปดีที่สุดแต่มึง เสือกโง่ มึงไม่มีความฉลาดทางอารมณ์รู้เท่าทันผู้อื่น มึงไม่มีเฉลียวฉลาดทาง business หรือธุรกิจมึงไม่รู้จักการตลาดมึงไม่รู้จักอะไรสักอย่างเลยมึงโง่โง่ควายควายมึงเขียนรูปอย่างเดียวมึงก็ซวย ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของทุกคนนั้นไม่ใช่ มึงฟลุก ไม่มีฟลุก เราไม่ได้สร้างราคาด้วยตัวเองแต่ว่าสุดท้ายคนที่สร้างราคาให้แก่เรานั้นคือ Art Collector จงเอารูปที่ดีที่สุดและถูกที่สุดให้แก่มันเพื่ออะไร เพื่อมันมีมูลค่าเพิ่มเช่น รูปนี้ชอบชิบหายโคตรชอบ นี่หาถ้ากูจะขายจริงๆกูขายสักสองหมื่น แต่วันนี้กูถูกใจคนนี้ชิบหายโอ้โหพี่คนนี้แกแม่งเชี่ยม แกแม่งรักลูกกูเว้ยแกชอบลูกกูเว้ยให้เลย ให้เลย ให้ปั๊บเนี่ยนะไอ้คนนั้นอ่ะมันจะช่วยสร้างราคาให้กับเรา เพราะว่ามันได้ราคาต่ำ พอจริงๆอีกสองปีข้างหน้าแม่งเสือกไอ้เหี้ยมึงมีชื่อเสียงมากขึ้น มันเอารูปนี้ไปขายจาก แปดพัน ราคามาตรฐานมึงขาย สองหมื่น ก็ขายได้ในขณะนั้นแต่มันไม่ขายหรอกมันจะขาย ห้าหมื่น ห้าหมื่น มันได้กำไรเท่าไหร่มันจะหันกลับมาซื้อมึงมากขึ้น มึงเข้าใจยังมันจะหวนกลับมาซื้อมึงมากขึ้น เวลามันเขียนรูปมันก็อยากเขียนรูปมันก็รู้อยู่แล้วว่าถ้ามึงไปเขียนรูปต่างประเทศมึงก็อย่างน้อยมึงก็ได้วิสัยทัศน์คือของที่ยากที่สุดของที่มันยากที่สุดเขียนฟรีอย่างเงี้ยสี่ปีอย่างเงี้ยทุ่มเทชีวิต ไอ้ห่ายังไงหมาแม่งวาดมึงก็ประสบความสำเร็จมึงไม่ต้องมาพูดเฉลิมชัยหรอกคือเข้าใจไหมอะไรก็ตามมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่มันเห็นแก่ตัว มันไม่ค่อยเป็นผู้ให้ไงเมื่อมึงไม่เป็นผู้ให้มึงจะไปเรียกร้องอะไร คือของที่ยากที่สุดของที่มันยากที่สุดเขียนฟรีอย่างเงี้ยสี่ปีอย่างเงี้ยทุ่มเทชีวิต ไอ้ห่ายังไงหมาแม่งวาดมึงก็ประสบความสำเร็จมึงไม่ต้องมาพูดเฉลิมชัยหรอกคือเข้าใจไหมอะไรก็ตามมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่มันเห็นแก่ตัว มันไม่ค่อยเป็นผู้ให้ไงเมื่อมึงไม่เป็นผู้ให้มึงจะไปเรียกร้องอะไร มึงก็ได้ไปตามหน้าที่ของมึงไง แต่ถ้าคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาต้องให้ไงเขาต้องเสียสละไง เมื่อเสียสละแล้วมันต้องได้สิ่งที่ตอบแทนมาไง ไอ้ห่ามึงทำไปตาม step by step มึงก็แดกเงินเดือนไปตาม step สิ ฮะมึงจะมีชื่อเสียงอะไรก้าวข้ามกระโดดมึงจะมีได้ไง จำไว้เลยมันต้องให้ มันต้องทำแล้วอุทิศอุทิศเสร็จเรียบร้อยผู้คนก็เห็นโอ้ไอ้คนนี้คนดีเว้ยโอ้โหทุ่มเทชีวิตเสียสละเว้ยแม่งโอ้โหสี่ปีมันโอ้โหทำลำบากมากเลยแล้วมันให้ประโยชน์แก่ประเทศชาติมากมายมหาศาลไอ้ห่าผลแม่งจะเกิดอะไรวะ ฮะผลมันจะเกิดอะไร เอาหัวแม่ตีนคิดก็ได้ป้าไอ้ห่ามันก็ต้องดีสิ มันก็ก้าวกระโดดเป็นเฉลิมชัยที่ประสบความสำเร็จรวดเร็วขนาดนี้ไง ฮะทำไมสร้างวัดหลวงขุนก็กูที่ให้ประเทศชาติกูอ่ะกูทุ่มเทชีวิตให้แก่ประเทศชาติกูให้แก่งานศิลปะของโลกกูต้องการแข่งกับโลกทั้งหมดกูเป็นตัวแทนของประเทศชาติของกูเพื่อสู้กับโลกทั้งหมด ศิลปะทั้งหมดอ่ะกูทุ่มเทอ่ะถวายชีวิตกูอ่ะไม่เอาเงินใครสร้างเองอ่ะ คนแม่งต้องแห่มาทั้งประเทศทั้งโลกธรรมดาคนถามบอกอาจารย์ อาจารย์ดีใจไหมคนมาวัดอาจารย์เยอะคนกระจอกแบบมึงอะดีใจแต่ไม่ใช่กู กูไม่ต้องดีใจอะไรสักอย่างเพราะกูรู้อยู่แล้วยังไงกูสร้างของที่ดีที่สุดมันก็ต้องมาทำไมกูต้องดีใจ ดังนั้นมึงจำไว้เลยมึงอดทนและมึงต่อสู้ มึงมุ่งมั่น เพื่อประเทศชาติเพื่อโลก แล้วมึงไม่ต้อง สนใจอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่มึงปรารถนาทุกอย่าง เห็นไหมทำไมเฉลิมชัยต้องดังขนาดนี้ ราคารูปทำไมแพงขนาดนี้ ก็กูสร้างคุณค่าในตัวกูเอง มากกว่าผู้อื่นไง กูสร้างคุณค่าตัวกูเองมากกว่าผู้อื่นไงนั่นคืออะไรก็กูเกิดมาเพื่อทำเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ก่อนที่จะคิดถึงกูเองไง จำไว้เลย อะไรก็ตามที่เราไปให้ก่อนเราจึงได้กลับมา พุทธศาสนาสอนอยู่เสมอว่า จงให้ ให้แล้วจะกลับเข้ามาหาเรานะความสำเร็จของ ของคนทำงานศิลปะนั้น ความจริงแห่งความสำเร็จที่แท้จริงนั่นก็คือ ได้สร้างสรรค์งานศิลปะที่ตัวเองพอใจแล้วชอบใจ แล้วตาย แต่ มึงจะตายก่อนที่มึงจะตายจริงเพราะมึงไม่มีตังค์แดก ดังนั้นจงยอมรับกับเงินทองซึ่งจะมา support ทำให้เรา เราได้ทุกอย่างที่เราปรารถนานั่นก็คือ ได้สร้างงานศิลปะไปจนตายได้ทำในสิ่งที่เรารักไปจนตายเพราะเรามีเงิน
ในทัศนคติของบางคนคำว่าศิลปินมันอาจจะมีความหมายเดียวกันกับคำว่าไส้แห้งแต่มันคนละเรื่องโดยสิ้นเชิงจริงๆครับกับสิ่งที่อาจารย์เป็นและทำเริ่มจากการให้และความมุ่งมั่นล้มแล้วต้องลุกแล้วจึงสำเร็จวิธีที่จะต่อยอดให้กับธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสาขาใดก็ตามคือการติดปีกให้ความคิดสร้างสรรค์หาจุดต่างของเราให้เจอแล้วกล้าแสดงออกอย่างที่อาจารย์ใช้คำว่าแหกคอกยังไงล่ะครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะในการต่อยอดทางความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ถ้ามึงไม่มีความกล้าหาญมึงไม่สามารถที่จะมีจินตนาการได้เลย สังคมไทยเป็นสังคมที่อ่อนแอด้านนี้ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนอะไรแต่เรามีความกล้าหาญในการแสดงออกเราลองคิดดูอ่ะสมมติขายปลาหมึกย่างคนโง่ๆก็จะหิ้วสะพายปลาหมึกย่างขายคนโง่ๆก็จะ ขี่รถปลาหมึกย่างเหมือนกันแล้วมึงก็บดเหมือนกันทุกอย่างมึงเหมือนกันหมดเลย set up มาแบบเหมือนกันทุกอย่างแล้วมึงขายปลาหมึกย่างอีขายลอตเตอรี่แขวนอยู่ที่คอมึงก็แผงเหมือนกันหมดแล้ววิธีมึงก็เหมือนกันหมด มึงจงจนต่อไป มึงไม่ควรจะรวยหรอก ดังนั้นจำไว้เลยมันมีคนแหกคอก ดูตัวอย่างไอ้ซาเล้ง ขายกาแฟ เหมือนกันรถปิกอัพใส่กาแฟเหมือนกันไอ้หานั้นเอาอะไรมาตกแต่งจินตนาการมีเขาเขาควายมีบ้าบอคอแตกมีกะโหลกกะลาหาห้อยเต็มไปหมดมันแต่งตัวให้ อลังการ เงินได้มากกว่าไอ้หานั้นเป็นสัปเหร่อใส่สูทเงินได้มากกว่า สร้างสรรค์ขายดี เห็นไหมนี่เห็นไหม คนกล้าแสดงออก จึงได้เงิน เห็นไหมดังนั้นจำไว้เลยไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนอะไรแต่ต้นทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือต้นทุนทางจินตนาการคือความคิดสร้างสรรค์ นี่แหละคือการต่อยอดทางเศรษฐกิจของประเทศชาติที่เจริญเป็นอย่างนี้หมด ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าวิสัยทัศน์ดีกว่าจินตนาการมากกว่า มันก้าวกระโดดสามารถชนะคนนั้นได้แล้วข้ามหัวไป แล้วไปสู่จุดสูงสุดได้ เหมือนเฉลิมชัย <laughs> คนโง่มึงจงโง่ต่อไป มึงโง่ต่อไป